ดาบเจ็ดสีละครจักรจักรวงศ์วงศ์ที่หลายคนรอคอยให้รีเมคเวอร์ชันล่าสุดลงจอให้ได้รับชมกันแล้ว คลิปนี้จะพาไปดูข้อแตกต่างของทั้ง 3 เวอร์ชันว่าจะมีข้อแตกต่างอะไรบ้างไปดูกันเลย ข้อแรกชื่อของพระเอก ในเวอร์ชันปี 41 และในเวอร์ชันปี 53 พระเอกชื่อเพชรรา แต่เวอร์ชันล่าสุดพระเอกชื่อเพชรฤทธิ์ 2. ฤาษี ในเวอร์ชันปี 41 และเวอร์ชันปี 53 ฤาษีจะมี 5 ตน โอมสุจิปุลิ แต่ในเวอร์ชันปี 66 ฤาษีมี 7 ตน โอมสุจิปุลิ พ่วงและเพียง ข้อ 3 การตามหาดาบเจ็ดสี ในปี 41 และปี 53 เนื้อเรื่องก็จะเหมือนกัน นครจันทาเกิดภัยพิบัติแห้งแล้ง องค์เหนือหัวจันทาทิตฝันเห็นผีโครงกระดูกมาบอกวิธีแก้ไข ทางเดียวที่จะพลิกฟื้นนครจันทาให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้ จะต้องไปเอาดาบเจ็ดสีมา ดาบเจ็ดสีอยู่ในถ้ำมรกตปักอยู่ในก้อนหินขนาดใหญ่ การเดินทางเต็มไปด้วยอันตราย ผู้มีบุญญาธิการเท่านั้นจึงจะสามารถครอบครองมันได้ ในเวอร์ชั่นปี 53 ดาบพูดได้ด้วย และก็ได้บอกที่มาของตัวเอง ว่าดาบเจ็ดสีมีอายุประมาณหมื่นปีหมื่นหมื่นปี กษัตริย์องค์สุดท้ายที่ได้เป็นเจ้าของ เป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายไร้ความเมตตา จึงไม่สามารถจะครองดาบเจ็ดสีได้ ดาบจึงได้กลับมาอยู่ที่เดิม กษัตริย์องค์นั้นก็คือกษัตริย์เพชรรา ปฐมกษัตริย์ของจันทรานคร ผู้เป็นบรรพบุรุษของเพชรรา เวอร์ชั่นล่าสุดไม่ต้องไปตามหาดาบที่ไหน เพราะว่าดาบจะเลือกเจ้าของเอง ดาบเจ็ดสีถูกสร้างขึ้นมาโดยฤาษีทั้งเจ็ดโอมสุจิปุลิพ่วงและเพียงฤาษีพ่วงและฤาษีเพียงพยายามจะดึงดาบเจ็ดสี แต่พลังของดาบก็ทำให้ฤาษีทั้งสองถึงกับมอดไหม้ฤาษีโอมจึงได้ขอดาบว่าตนจะนำดาบไปปราบอาธรรม แล้วก็พยายามจะดึงดาบขึ้นมา แต่พลังของดาบก็ทำให้มอดไหม้ไปอีกตน ก่อนที่ดาบเจ็ดสีจะลอยหายไป ดาบได้ล่องลอยไปเจอกับเพชรฤทธิ์เพชรฤทธิ์เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีด้วยความกลัว แต่ก็หนีไม่พ้น ถูกดาบพุ่งเข้าใส่ แล้วก็ได้ลอยขึ้นไปบนฟ้า จากนั้นก็ได้พุ่งลงมาเสียบเพชรฤทธิ์อีกครั้งจนเพชรฤทธิ์สลบไป ตอนนี้ดาบได้เลือกเจ้าของแล้ว ข้อ 4 การบินของนางเอกซึ่งเป็นลูกครึ่งครึ่งมนุษย์ครึ่งพญาครุฑทั้ง 3 เวอร์ชันก็จะแตกต่างกันออกไป ในเวอร์ชันปี 41 สุวรรณมาลัยจะมีปีกนกขนาดใหญ่ที่ใช้ในการบิน ในเวอร์ชันปี 53 สุวรรณมาลัยไม่มีปีกแต่จะเหาะได้ ส่วนในเวอร์ชันปี 66 นั้น สุวรรณมาลัยจะมีปีกนกเล็กๆที่ข้อเท้าที่ช่วยในการเหาะเหินเดินอากาศ ข้อ 5 อนันตนาคราช ในเวอร์ชันปี 41 และเวอร์ชันปี 53 จะมีตัวละครชื่ออนันตนาคราช เป็นพญานาคที่หลงรักและต้องการจะครอบครองวนารี เป็นตัวร้ายอีกหนึ่งตัวของเรื่อง ในเวอร์ชันปี 66 ไม่มีตัวละครนี้ แต่มีตัวละครใหม่คือภูตจักรกฎมาแทน ข้อ 6 แม่ของพระเอก ในเวอร์ชันปี 41 และเวอร์ชันปี 53 จะมีเนื้อหาเหมือนกัน คือแม่ของพระเอกคลอดพระเอกได้ไม่นานก็ตกเลือดแล้วก็สิ้นใจตาย ส่วนแม่ของพระเอกปี 66 ไม่ตาย แต่ต่อมาจะกลายเป็นผีดิบ ข้อ 7 นิสัยของสุวรรณมาลัย ในเวอร์ชั่นปี 41 และปี 53 สุวรรณมาลัยจะเป็นหญิงสาวที่เรียบร้อยอ่อนหวาน แต่ในเวอร์ชั่นล่าสุดตรงข้ามกันทุกอย่างเลย นางเอกแก่นแก้วแล้วก็มีวิชาต่อสู้ด้วย 8. การพบเจอกันของพระเอกและนางเอก ในปี 41 และ 53 เนื้อหาเหมือนกัน เพชรรากับแก้วหลงเข้าไปในป่านิทราซึ่งเป็นดินแดนของพญาครุฑ ใครก็ตามที่หลงเข้ามาจะต้องมนต์ของป่าทำให้ง่วงนอนและหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็จะพบว่าตัวเองกลายเป็นสัตว์ จอมมนุษย์คุดทามาพบกับเพชรราและแก้วนอนหลับอยู่ จึงได้สาปเพชรราและแก้ว สาปให้เพชรราเป็นลิงและสาปแก้วเป็นหมา จากนั้นก็เอาไปไว้ในอุทยานให้สุวรรณมาลัยได้ดูเล่น เมื่อสุวรรณมาลัยได้มาพบกับทั้งสอง เพชรราจึงเล่าเรื่องที่พวกตนถูกสาปให้ฟัง แล้วก็ขอร้องให้สุวรรณมาลัยช่วยแก้คำสาปให้ สุวรรณมาลัยก็คิดแผนการหลอกล่อบิดา จนได้ลูกดิ่งแก้คำสาปมา แล้วก็ใช้ลูกดิ่งจุ่มลงไปในน้ำพุวิเศษ จากนั้นก็เอาไปแก้คำสาปให้เพชรรากับแก้ว พอเพชรรากลับคืนมาเป็นคนอีกครั้ง เพชรราเห็นสุวรรณมาลัยก็เกิดหลงรักแล้วก็จีบสุวรรณมาลัยทันที ในเวอร์ชั่นปี 66 สุวรรณมาลัยปลอมตัวเป็นชายออกมาเที่ยวเล่น ได้เจอกับเพชรฤทธิ์โดยบังเอิญ จึงเกิดปะทะคารมกัน ตามมาด้วยต่อสู้กันนิดหน่อย โดยที่แก้วกับเพชรฤทธิ์สู้สุวรรณมาลัยไม่ได้เลย ข้อ 9 เรื่องราวของสิงห์ สิงห์ในปี 41 และปี 53 เป็นชายหนุ่มร่างกายกำยำ มีพละกำลังมหาศาล ทรงพลังกว่าคนทั่วไป อาศัยอยู่กับยายที่ป่วยหนัก พอยายสิ้นใจตาย สิงห์ก็ตัดสินใจไปตายเอาดาบหน้า ส่วนสิงห์ในปี 66 อาศัยอยู่กับยายที่ตาบอด จึงได้ออกเดินทางตามหายาวิเศษเพื่อมารักษาตาให้กับยาย แล้วก็ได้พบยาวิเศษนำมารักษาตาของยายให้กลับมามองเห็นอีกครั้ง ข่าวของสิงห์จึงได้แพร่สะพัดไปไกล ใครๆก็เรียกสิงห์ว่าผู้วิเศษ 10. แหวนวิเศษของสิงห์ ในปี 41 เมื่อลูบไปที่หัวแหวนจะมีกุมารออกมา2คนชื่อฤทธิ์และเดช ในเวอร์ชั่นปี 53 เมื่อลูบไปที่หัวแหวนจะมีกุมารีออกมา2คน และในเวอร์ชั่นล่าสุดมีกุมารีออกมาจากแหวนเหมือนกับปี 53 แต่ว่ามีแค่คนเดียว 11. เรื่องราวของอมราวดี อมราวดีปี 41 และอมราวดีปี 53 จะมีดวงตาเป็นไฟ ชายใดได้สบตาก็จะเกิดหลงรักและยอมทำตามที่นางต้องการทุกอย่าง หากทำไม่ได้ก็จะต้องตาย หัวกะโหลกของชายคนนั้นจะเป็นอาหารของแม่เฒ่าเมารีปีศาจแมว ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของอมราวดี ส่วนโครงกระดูกก็จะถูกนำไปเป็นปุ๋ยของต้นกุหลาบสีดำ ยิ่งกุหลาบสีดำได้รับปุ๋ยโครงกระดูกก็ยิ่งงอกงามออกดอกใหญ่ แล้วกุหลาบสีดำก็เป็นกุหลาบที่อมราวดีชื่นชอบมาก ส่วนอมราวดีเวอร์ชันปี 66 ไม่มีตาไฟ แต่ว่ามีหน้าตาที่อัปลักษณ์ครึ่งซีกแทน ข้อ 12 การพบเจอกันของสิงห์และอมราวดี ในปี 41 และปี 53 มีเนื้อหาเหมือนกัน อมราวดีที่กำลังนอนหลับอยู่ก็ต้องถูกปลุกให้ตื่น ด้วยเสียงขลุ่ยของสิงห์ที่แว่วมาจากกระท่อมท้ายอุทยาน อมราวดีก็โมโห บอกว่าพรุ่งนี้จะไปดูให้รู้แน่ว่าใครมันบ้าเป่าขลุ่ยดึกดื่นป่านนี้ ตอนเช้าอมราวดีได้ไปที่อุทยาน แล้วก็ได้รู้ว่าเจ้าของเสียงขลุ่ยเป็นหลานของตากับยายเฝ้าอุทยาน จึงอยากจะพบกับสิงห์ เมื่อสิงห์ได้สบตากับอมราวดีก็ได้เกิดหลงรักทันที ส่วนเวอร์ชั่นปี 66 สิงห์ได้พบกับอมราวดี เพราะว่าอาสาที่จะรักษาใบหน้าให้กับนาง และปิดท้ายกันด้วยข้อ 13 การแต่งงานกันของสิงห์และอมราวดี ในเวอร์ชั่นปี 41 และ 53 มีเนื้อหาเหมือนกัน สิงห์ให้ตากับยายไปสู่ขออมราวดีให้ อมราวดีบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้สร้างสะพานเงินสะพานทองพร้อมขันหมากเงินขันหมากทอง ทอดยาวจากกระท่อมมาถึงในวัง หากทำได้ตนจะยอมแต่งงานด้วย แต่ถ้าหากทำไม่ได้ก็จะต้องตาย สิงห์จึงได้ให้กุมารในแหวนช่วยเนรมิตให้ รุ่งเช้าสะพานเงินสะพานทองพร้อมขันหมากเงินขันหมากทองก็ได้ปรากฏขึ้น แต่ว่าอมราวดีก็ไม่ยอมแต่งงานด้วย แม่เฒ่าจึงได้ออกอุบายให้สิงห์ไปเอาหัวใจของตนที่ฝากไว้กับพ่อมดการราชมาให้ สิงห์ก็ให้สองกุมารไปเอามาให้ เมื่อสิงห์สามารถทำตามที่ขอได้ทุกอย่าง อมราวดีจึงจำใจแต่งงานกับสิงห์ ส่วนสิงห์กับอมราวดีเวอร์ชั่นปี 66 องค์เหนือหัวได้ลั่นวาจาว่าผู้ใดก็ตามที่สามารถรักษาหน้าของอมราวดีได้ ตนจะยกอมราวดีให้แต่งงานด้วย สิงห์ก็สามารถรักษาหน้าของอมราวดีที่อัปลักษณ์ให้กลับมางดงามดังเดิมได้ทำให้อมราวดีต้องยอมแต่งงานกับสิงห์ทั้งที่ไม่เต็มใจเลยสักนิด และนี่ก็เป็นข้อแตกต่างบางส่วนเท่านั้น ละครแต่ละเวอร์ชันย่อมมีข้อแตกต่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเวอร์ชันนั้นๆ ก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ชมแล้วล่ะค่ะว่าจะชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน